จริงๆเราเน้นเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของด้วยมีความเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่เราให้เกียรติกับปราชญ์ชาวบ้านเราเห็นความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่นแต่เน้นเรื่องของการบูรณาการด้วยเพราะว่าวันนี้ถ้าเราจะใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะขาดเรื่องเสน่ห์เรื่องของการต่อยอดเราเลยพยายามที่จะประยุกต์เรื่องของแนวคิดสมัยใหม่ด้วยเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามานะครับพยายามจะสร้างให้สินค้าเราเป็นสินค้าที่มีการพัฒนามีเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไปตอบโจทย์ความต้องการของตลาด
จังหวัดระยองนับเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงและเป็นหนึ่งในพื้นที่โครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกพร้อมทั้งมีความโดดเด่นหลายประการเมื่อเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นๆของประเทศนั่นก็คือการเป็นพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ทั้งในด้านอุตสาหกรรมด้านเกษตรกรรมและด้านการท่องเที่ยว ดังนั้นกอรมน.จังหวัดระยองในฐานะผู้ที่มีบทบาทและหน้าที่ในการอำนวยการประสานงานพร้อมทั้งการให้การสนับสนุนส่วนราชการในจังหวัดให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความมั่นคงอย่างเป็นระบบ รวมสร้างความเข้มแข็งให้กับพื้นที่ในระดับตำบลไปจนถึงระดับจังหวัดในมิติความมั่นคงให้ครอบคลุมในทุกๆด้าน เนื่องจากประเทศสหรัฐอเมริกาได้ออกประกาศกฎหมายเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าประมงเพื่อคุ้มครองสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมด้วยเหตุนี้ทางจังหวัดระยองจึงควบคุมและเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงที่อาจเสี่ยงจับสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมติดมาได้พร้อมทั้งจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้หลักสูตรความสำคัญของการจัดการสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมให้กับชาวประมงในพื้นที่ในการอยู่ร่วมกันระหว่างชาวประมงและสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมอย่างสมดุลเพื่อให้สามารถส่งออกสินค้าและผลิตภัณฑ์ประมงไปขายยังต่างประเทศได้ ดังนั้นทางจังหวัดระยองจึงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีกอรมน.จังหวัดระยองที่ทำหน้าที่ในการอำนวยการประสานความร่วมมือให้เกิดขึ้นสำหรับการตรวจเรือประมงเพื่อป้องกันการทำประมงผิดกฎหมาย
คือจริงๆต้องมองว่าระยองเนี่ยนะครับตั้งเดิมก็เป็นชุมชนเกษตรแต่พอเมื่อมีการพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับมีการ พัฒนาเป็นพื้นที่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สร้างงานสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจของประเทศ เราก็มองว่าตรงเรื่องวิถีชีวิตนะครับเรื่องของภูมิปัญญาเรื่องของอาชีพดั้งเดิมของคนพื้นที่เนี่ยมันกลัวจะหายไปครับก็มองว่าอะไรที่สามารถอนุรักษ์ไว้ได้เนี่ยอะไรที่จะสืบทอดกันได้เนี่ยก็มองว่าเรื่องของเกษตร แล้วก็ทำยังไงให้มันเชื่อมโยงกับเรื่องของอัตลักษณ์ของพื้นที่ได้ด้วย เราก็มีนาข้าวเราก็มีทะเลเราก็มีป่าเราก็มีสมุนไพรพวกนี้ก็เลยเชื่อมโยงให้มาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีความผูกพันกับเรื่องของพื้นที่พื้นถิ่นด้วย หรือภาครัฐเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในการเข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เกิดนะครับเป็นสินค้าที่มีอัตลักษณ์เชื่อมโยงกับพื้นที่ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนาข้าวนะครับเราก็เอาข้าวไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ อาหารทะเลหรือสมุนไพรท้องถิ่นหรือจะเป็นจาก สวนจากผลิตภัณฑ์เกษตรในพื้นที่อย่างเงี้ยนะครับก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราก็ใช้เรื่องของการพึ่งตนเองการลงมือทำการเชื่อมโยงการสร้างเครือข่ายกลุ่มพวกนี้ครับ
วิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพชุมชนเกาะกก เกิดจากแนวคิดในการรวมกลุ่ม โดยอาศัยความร่วมมือของผู้เชี่ยวชาญจากหลายหน่วยงาน มาระดมความคิดร่วมกับคนในชุมชน ยึดจุดแข็งของท้องถิ่นมาต่อยอดบนพื้นฐานด้านการเกษตร แล้วปรับให้มีความเป็นสากล
นวัตกรรมที่เรายกระดับขึ้นมายกตัวอย่างอย่างเป็นตัวข้าวนะครับวันนี้ถ้าเรายังสามารถขายได้แค่ข้าวสารเนี่ยก็ยังถือว่ามันสร้างมูลค่าเพิ่มได้นิดเดียวก็ยกระดับไปเป็นแป้งเอาแป้งไปทำไอศกรีมเอาแป้งไปทำเป็นเค้กเอาข้าวไปทำเป็นตัว snack bar แล้วก็ใช้ผลไม้ในพื้นที่หรือในประเทศนะครับรวมถึงผลไม้ต่างประเทศก็สามารถเอามาใช้ได้ นะครับแล้วก็ไปเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่มีกำลังซื้อหน่อยนะครับรวมถึงสมุนไพรเนี่ยนะครับวันนี้ถ้าเรายังผลิตเป็นลูกประคบแบบกลมๆจะใช้ต้องเข้าสปาเราก็พยายามพัฒนาประยุกต์ให้เขาใช้งานได้ง่ายขึ้นทำเป็นแบบหมอนรองคอแบบกลายเป็นของแปลกของที่ นะครับเป็นที่น่าสนใจแล้วก็ไปอยู่ในสินค้าในชั้นในเชลฟ์ที่ดูพรีเมียมด้วยนะครับ
จังหวัดระยองเปิดตัวเส้นทางการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ Low Carbon Tourism ท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำ กิจกรรมท่องเที่ยวที่เป็นทางเลือกในการช่วยลดคาร์บอนให้น้อยลง ช่วยฟื้นฟูวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อม เอาใจนักเดินทางสายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการแกลงโมเดล
ป่าชายเลนตั้งแต่ผมมาทีแรกเลยนะป่าเนี่ยเป็นป่าเสื่อมโทรมเพราะ มันยังไงมันถูกทำลายเยอะแต่หน่วยงานกมน.เขาไม่ทิ้ง เขาก็มาช่วยส่งเสริมตรงนี้เขานำเด็กมา ช่วยกันดูแล รักษาสิ่งแวดล้อมเพราะป่าตรงนี้มันโตขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็มีกุ้งหอยปูปลา ชาวบ้านก็มาหากินได้อย่างสบายสบาย ตัวเขาตอนนี้ชาวบ้านตำบลบ้านประแสเนี่ยเขาเห็นดีเห็นชอบว่าเอาปลามาปล่อยปั๊บเอาบัวปล่อยเขาจะช่วยกันดูแลเขาจะหวงห้ามไม่ให้คนออกไปจับตอนนี้เขาหยิบปั๊บเขาเทออกเลยนะเขาขอว่าตัวเล็กเอาไปเลย เขาขอเทออกเลย ถ้าไม่เชื่อปั๊มเขาก็แจ้งเทศบาลจับ
ซึ่งตลอดหลายปีได้ช่วยเพิ่มจำนวนต้นโกงกางแก่ป่าชายเลนกว่า 14,000 ต้น ขยายพื้นที่สีเขียวริมทะเลไปได้มากถึง 32,000 ตารางเมตร ซึ่งช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์กว่า 4 ล้านกิโลกรัม ตลอดจนมีส่วนช่วยสร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชน ดังนั้น กอรมน.จังหวัดระยองจึงได้ตระหนักถึงผลกระทบของภัยคุกคามในทุกรูปแบบ ทั้งในปัจจุบันและที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ที่นับจะมีความรุนแรงและซับซ้อนมากขึ้น ตามการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ประเทศไทยยังคงต้องเดินหน้าพัฒนาประเทศต่อไป สู่เป้าหมายคือการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนสังคมมีความสุข ปราศจากภัยคุกคาม หรือสามารถลดผลกระทบจากภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนเกิดขึ้นในประเทศ กอรมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374